น้ำหาเพื่อนหาเพื่อนเราไปแล้ว ได้บ่เนี่ย ก่อนก่อนลงก่อนก่อนยุติน้ำก่อน
ข้างบนกินอีกแล้ว
ก่อนยุติน้ำก่อน
<laughs> วันนี้ได้กล้วยมันได้กล้วยปลา สะอาดเลยพี่น้องเย็นๆนะ สามารถกินได้พอไหม นอนแล้ว
อยากให้บรรยากาศดีว่ะ
เดี๋ยวรอทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับเพิ่นไป เอาหมาไปไล่อยู่นะครับเดี๋ยว ว่าจะมาตอนไหน เดี๋ยวเขาก็
ตัดเพิ่มบ่หรอ
น้องกลางทงกลางดงกลางฟ้านะครับ
บาดบ่ บาดบ่ ยังเสียบบ่หรอ
นี่คล้ายๆโป่งเลยพี่น้อง มึงลองร้อยนะครับ นี่ ห้อย หมูปลานะครับ ไปเก็บขี้ตุ่มแล้วคนก็มาหูออกงาใหม่งายัง แท่นว่าน้ำแท่น
บ่เดี๋ยวจอบมันจอบมัน
ตอนอาบน้ำก่อนเลย
อาบน้ำแล้วค่อยจับ โอ้ย
ตอนนี้เราก็ เดินทางประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่4 โมงกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเข้า5 โมงแล้ว4 โมงเช้าที่พี่น้อง นะครับ ก็เดินมาเดินแน่พักแน่นะครับ เดินแน่พักแน่ ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศ เอ้ย
มีกาเป็นจุดไฟ
บรรยากาศ ที่นี่ประเทศลาว
เปลี่ยนเบิดเนาะ
พอแล้ว พอที่พักแล้วนะครับเดินทาง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมง ฮะ น้องมึงนะครับว่า เข้ามานี่การพกน้ำนี่ ถือว่าเป็นอย่างที่ลำบากนะครับกินไปน้ำใส่ไปน้ำเบิดนะครับ เดี๋ยวพามามึงว่า เขาไปเอาน้ำนี่เป็นแบบไหนนะครับ น้ำอยู่น้ำกินนะครับ ถือว่า เป็นสมบัติ แหล่งน้ำ ที่หายากนะครับ
ว่ามันเจ้าสินหาบริสินน้ำ
เลย โอ้ยนะครับพี่ ตั้งเข้าไปนะครับ
มามามาให้ใจ
นี่ทางลง โอ้ ปาด
มีตัวนี้ขั้นใดเหรอปกติมันมีขั้นใดเลย
โอ้ นั่นแหละพ่ออย่าไปเอาน้ำนะครับเนี่ย
โอ้ยแล้วเอากระติกน้ำมาตำนอง
ทางลงนี่สั้นเลยสั้นเลยนะครับ ลงจากภู
โอ้ยแห้งคนบ่ได้มาเฮีย
อ่ะเขายังไปเหลือพี่น้อง นี่นะครับ อยู่ใต้เขา จุดนี้หายากแห้งนะครับ ถ้าว่ามัน
น่าที่ก็เลย
คนพื้นที่บ่หูเลยนะครับ เพื่อนเราจุดน้ำหน่อย อ้วน
โอ้
นั่งกินน้ำเย็นๆแล้วกัน
วันผู้ใดมานั่งอยู่นี่
ก็เป็นน้ำธรรมชาตินะครับนี่ แหล่งน้ำธรรมชาติเลย
ที่ครับกากมาที่ ยังไม่เห็นสางไหม
ฮึ
ยังไม่คนไม่ให้ที่มันก็เลยไม่ได้เลย ให้ที่มันก่อนไม่เลย
เขาขึ้นนั่งผลได้ด้วยเหรอ
บ่อะไรได้แต่ข้างเดียว อันนี้คือไปนาพาสู้แค่
อืม
เออถ้ามาจอดตรงนี้น่าสุดมัน
โอ้ นี่คือแหล่งน้ำสำคัญเขานะครับเดี๋ยว มาน้ำนี่เขากินให้น้อง นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำ นี่นะนี่ ชื่นใจ ดูท่าว่า มัดมือนะครับเครื่องมือเต็ม เพื่อจะมาจุดนี้นะครับ มาพอผ่านถึง ถือว่ามาหอดแล้วนะครับ ผมให้อยู่ตรงน้ำไปกินนะครับ แหล่งน้ำสำคัญนะครับน้ำธรรมชาติ
โอ้
โอ้ให้มาเปิดปลากัน
กล้วยป่าบ่ กล้วยธรรมศาสตร์เลย
เดี๋ยวธรรมศาสตร์ โอ้ถือว่าน้ำไหลอยู่นะครับ ถือว่าไหลแห้งอยู่ดิ นี่คือน้ำธรรมศาสตร์ด้วยนะครับนี่ แล้วตรงมาไปกินพี่น้อง
พวกเขาว่าทำเป็นหน่อยดอกเนาะ
นี่ว่า เราเข้าถือว่ามือเป็นนะครับ นี่ว่าสีตลอดนะครับ
มันเลยกวดลงมา
เนี่ยน้ำแร่ธรรมชาติ
มันแหลกทุกคนเนาะ
ไก่เต็มแล้วไก่เต็มแล้ว
ครับ
ใส่แล้วนะน่าจะธรรมศาสตร์ไก่ปิ้ง
กินขวดมาตั้งน้ำแน่
สักนิด
ไอ้ลูกเขียว เฮ้ยน้ำแซ่บอยู่ ก็กินได้วะ
ได้
กินไม่รู้บอกกินได้ป่ะ
ได้นะครับ
แล้วก่อนนี้มันเต็มวัด
โอ้น้ำเขียว น้ำธรรมศาสตร์เลยพี่น้องเย็นๆนะครับ สามารถกินได้พอไหมนี่
มา
นี่เอายาวเลย
ก็กินเลยบ่ แม่ขอมาเจ้าเลยไม่ดีละ เห็นไหมคุณ
เดี๋ยวเราจะตรงหนามมันนะครับเคยเพชรเอาไปกินนะ
ก่อนก่อนลงก่อนก่อนยุตินั่นก่อน
ถ้าผมกินอีกแล้ว
ก่อนยุตินั่นก่อน
<laughs> วันนี้ได้กล้วยมันได้กล้วยปลา
ไอ้
กล้วยปลา กล้วยธรรมศาสตร์นี่น้อง
ก่อนก่อนก่อน
โอ้ น่าเอ็มหลายว่ะเพิ่นสิ
ไม่ใช่
บ่
ไม่ควรค่อยไว้ห้อง
โอ้ หุ่นนั่นต้นนะครับ เป็นกล้วยปลา กล้วยไข่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
รู้เลย
มันก็เอาน้ำก่อน
ไหนบ่เนี่ย
<coughs> นี่
แล้วเห็ดบ่อไปแล้วคนบ่อ
ตรงเอาน้ำนะครับตรงเอาน้ำไปใส่นะพี่น้อง
คนละบ่อเนี่ยครับไปนะเจ้าคุณเป็น โอ้ยยอมเลยคุณเป็น
ไอ้น้ำไอ้
น้ำหาเพื่อนหาเพื่อนไปแล้ว
โอ้ย จุดเปื้อนเลย ขามานี่อยากอะไรแน่เด้ขากำนี่อยากสบายเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้นอนแล้ว
บรรยากาศดีว่ะ
เดี๋ยวรอทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับเพิ่นไป เอาหมาไปไล่อยู่นะครับเดี๋ยวว่าจะมาตอนใด เดี๋ยวเขาก็จัดที่อยู่ที่กินรอนะครับ รอเพิ่นนะครับ หาดังคงดังฟืนดังไฟรอเพิ่น
ฟังหนาวแนว
นะ ที่นี่
สั่งหนาวตัวไหน
ประเทศลาว
เป็นปีบ่แจ้ปีบ่